วันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หลายคนอาจจะมองข้ามปลูกฟักทองขาย
อืม
ปลูกฟักทองนี่แหละ แต่ฟักทองนี่กินได้หลายอย่างยอดก็กินได้นะ
ค่ะ
เนี่ย ดอกมันก็ทำได้ นะฮะเอาไปยัดทรงยัดไส้อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
แล้วฟักทองมีประโยชน์มาก
ถูกต้องนี่ฮะคุณผู้ชม แล้วรายได้เขาเนี่ยไม่ธรรมดาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่บ้านศรีชัยหมู่ที่ 2 ตำบลคูขุดอำเภอสทิงพระสงขลาครับพี่บัณฑิตเหมือนนองครับเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่เก็บเกี่ยวฟักทองล็อตแรกจากแปลงขนาด 8 ไร่แกปลูกเอาไว้ทั้งหมด 1,800 ต้น ดูแลมาครบ 90 วันเต็มคือ 3 เดือนล็อตแรกออกมาสมบูรณ์น้ำหนักดีขนาดผลกลางถึงใหญ่แม่ค้าสั่งยังไงได้อย่างนั้นพี่บัณฑิตกับลูกชายช่วยกันเก็บฟักทองออกจากแปลงครับรวบรวมเป็นกองๆไว้ริมทางเดินแล้วเอารถเข็นขนไปขึ้นรถบรรทุกกระบะเพื่อส่งให้กับแม่ค้าที่หาดใหญ่ในวันเดียวเลยรอบแรกแกเก็บฟักทองได้เท่าไหร่ฮะ 1,000 กิโลกรัม
โอ้โฮเยอะมากอะ1ตันใช่ไหม
1 ตันเต็มๆกิโลกรัมละ15 บาท วันแรกก็ได้หมื่นกว่าบาทแล้ว พี่บัณฑิตแกบอกว่าดูแลแปลงฟักทองตลอด 3 เดือนภูมิใจนะที่ผลผลิตออกมาดีแล้วขายได้ดีตามราคาที่คาดหวังเดี๋ยวอีก 3-4 วันจะเก็บรอบ 2 แล้วก็หลังจากนั้นก็รอบ 3 ละซึ่งเป็นฟักทองที่เหลือในแปลงคาดว่าผลผลิตทั้งหมดจาก 8 ไร่ 1,800 ต้นจะมีรายได้ มากกว่า 200,000 บาทแน่นอนนี่ฮะสำหรับราคาขายในพื้นที่ก็ยังคงทรงๆอยู่ที่กิโลกรัมละ12 บาทลูกฟักทองขนาดเล็ก14 บาทกลาง15 บาทนะครับ สำหรับขนาดใหญ่นะซึ่งเป็นราคาที่น่าพอใจในช่วงผลผลิตนะฮะออกมาสู่ตลาดมากขึ้นเนี่ยพี่บัณฑิตบอกว่าตั้งแต่ชุดนี้นะ9 กรกฎาคมที่ผ่านมาใช้หลักเกษตรกรแบบผสมผสานนะปลูกพืชหมุนเวียนควบคู่กับกล้วยหอมทองไม่ใช้สารเคมีครับใช้แต่ปุ๋ยชีวภาพแล้วก็มูลไก่รดน้ำด้วยระบบสายยางวันละครั้งสูบน้ำจากคลองที่ขุดไว้ข้างแปลงก็ถือเป็นเกษตรปลอดภัยครับเน้นความยั่งยืนปลอดภัยทั้งตัวคนทำแล้วก็คนบริโภคเป็นการลดต้นทุนไปในตัวหากฟักทองหมดแปลงแล้วก็จะปลูกฟักเขียวต่อทันทีนี่เห็นไหมหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆฮะ
ดีจังค่ะ
เพื่อให้ดินน่ะมันมีการปรับแร่ธาตุในดินถ้าปลูกพืชเชิงเดี่ยวยังไงอย่างนั้นดินพังนะฮะเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ตลอดทั้งปีใครที่สนใจก็เนี่ยศึกษาวิธีการนี้ได้เลยนะครับฟักทองก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สร้างรายได้แล้วก็ใกล้จะฮาโลวีนแล้วด้วย
แล้วผลผลิตเขานะพี่อู๋ฟักทองลูกเบ้อเริ่มเลยเห็นไหมสวยมากเลยอ่ะคุณผู้ชม
ใช่ เอาไปเจาะรูคว้านเม็ดออกแล้วเอาใส่เทียนไว้ข้างใน
เออ ได้
นี่
และใกล้วันฮาโลวีนจริงๆนึกถึงบรรยากาศเพราะฟักทองเป็นสัญลักษณ์ของฮาโลวีนปลายเดือนพอดีอะ